เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่บริเวณเทปูน เรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพานเป็นการเทขัดมัน ด้านบนเพื่อปรับพื้นที่ให้เสมอ วันนี้หน้าโม่บอกแล้วนะสีแรกบอกแล้วว่าหมดไป180ลูกแล้ว อย่างไรเสียวันนี้ก็น่าจะใกล้ๆ200ลูกนะ เทปูนกับ200ลูกเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะ สีแรกยังเป็นหน้าโม่บัญชาทองแก้วจันทร์ สุทธเมธมิสันเทียสังวานเมาไทยสงฆ์ แล้วมีหลานแจ็ค ร้อยสาวสุบรรณสมัครคดีกูบาเหี่ยว สมณเณรมิกพ่อจำลอง เรียกว่าลุยกันเต็มที่เลยไล่กันขึ้นมานะ อันนี้เป็นบริเวณโม่ที่โม่อยู่นี่ตั้งแต่เช้าสายบ่ายจนถึงเย็นนะ โรงทานก็สแตนบายรอไว้อย่างเยี่ยมเลยนะ เอาเนนมิกเป็นคนหมุนโม่ละ แทนคูบาเหี่ยวนะ นั่นแหละปูนที่ผสม เป็นปูนหนึ่งประมาณทัก3ลูกต่อการ โม่1ครั้งแล้วก็ใส่น้ำยา กันซึมด้วยนะ ส่วนก่อนจะเทอยู่ข้างในก็มีน้ำยาประสานปูนเก่าปูนใหม่ด้วย คือไม่ได้เพียงแต่ปูนเท่านั้นยังมีอื่นๆอีกนะ อันนี้ก็คำพูนทาคำก็ส่งทั้งปูนขึ้นลงแบกขึ้นแบกลงตลอดเวลา เอาละหน้างานของเราตักแล้วนะตักแล้วส่งแล้วนะ เอามาอีกรอบแล้วนะ เมื่อกี้พระอาจารย์ไปมองดูก็เรารัก8ลูกไม่เกิน10ลูกนะ เฮ็ดอีกสักรอบหนึ่งจะเป็นไร และสำคัญว่าพรุ่งนี้จะไหวไหม ถ้าพรุ่งนี้ไหวก็จบงาน หมายความว่าจบเลยถ้าพรุ่งนี้ไหวนะ แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไหวก็แล้วแต่ลูกศิษย์แหละนะอาจจะสายหน่อยบ่ายหน่อย แต่ก็ควรจะได้เทต่อในวันพรุ่งนี้ แต่สำคัญอยู่ที่พนรงค์และช่างบุตรต้องหาระดับนะ เพราะเขาเป็นหัวหน้างานในการทำงาน ทุกๆจุดของวัดเวลามีการทำงานแบบนี้นะช่างบุตรพนรงค์นี่เป็นหัวหน้างานอยู่ คอยจับคอยหาระดับนะ เพราะเป็นช่างอยู่นะ เอาละประมาณนี้นะช่วยกัน คุณพ่อคุณแม่จากหัวอ่างยังอยู่กับเรายังไม่ทิ้งไปวันนี้เมื่อวานกลับแล้วนะประมาณนี้ วันนี้ยังไม่กลับนะ มีหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็น พร้อมนะพร้อมก็มาพร้อมผู้สันเทียนะ มีพร้อมแล้วก็วิรัตนะ วิรัตพร้อมสันเทียมีพร้อมผู้สันเทีย มากันเป็นคู่ๆและทรงศักดิ์โสภาจันทร์ คุณพ่อนะ จากหัวอ่างนะ อันนี้ทีมหัวอ่างหมดเลย ไพจิตรอาชวบูรณ์บุญยรัตน์ตลาดแก้วแม่สำเรียง ครูจุ๋มนะ นี่ยังไหวนะแม่นะมัน ทั้งวันวันนี้นับ ได้นับถังไม่กี่ถังเนี่ย โอ้ยสาธุขอบคุณมากเลย เยี่ยม เยี่ยมมากเลยนะ อันนี้ถังขึ้นไปแล้วนะตรงนี้จะเหนื่อยหน่อยมีการโยนถัง อันนี้คำพูนก็ส่งถังมาสู้สู้นะ สู้สู้เลยแม่สู้สู้เลย แม่ลาว สาธุนะ พี่น้องจากหัวอ่างทั้งนั้น มีคนมาบอกว่าช่วยงานขยันขันแข็งใช่แล้วลูกศิษย์ช่วยงานขยันขันแข็งมาก สู้เต็มที่เลยนะ โยมสุนันท์กันตะวง บุญถึงเกียรติแย้มถงงอกบุญเกียรติศรีอำไพ ดวงฤทัยคิงสันเทีย บุญญาพรจิตตวชิรานนท์ แล้วก็นนรีกีรัมเนี่ยนนรี มากับหลานแจ็ค ศรีไพรบุญไทยสงฆ์สิริมาจันทเขตตุ้ยสุนิสาพันธ์สำโรง แล้วก็ยังมีใครบ้าง มีสำรวยมาเริง อันนี้ลืมชื่ออีกแล้ว เดือนดงกระโทกนะ เดือนแล้วก็คุณพ่อนั่นนะพ่อเลยมาเริงอ่ะ พ่อพะเยานิดน้อย พ่อพะเยานิดน้อย แล้วก็ มนนะจันทโสภนาเจชยรัตน์ มีหลายคนอยู่ในนั้นพ่อหัดนะ พ่อหัดนะมี หลายๆคนอยู่บริเวณนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูกันไปนะ อันนี้ปั่นอยู่นี้ก็เป็น ปณกรคำแปลนะ แล้วด้านโน้นพนรงค์บุษบง กวาดปูนอยู่ฝั่งโน้นช่างวุฒิบุญไทยสงฆ์นะ หลายคนอยู่ด้านในสกุลการบุษบง แล้วก็ สมานใจทนนะ เฮาบ้านอ้วนสำรวยเฮามันอ้วนนะ แล้วก็ปาดปูนไปอยู่นั้นนะ ปาดปูนเนี่ยอันนี้ วิรัตนะ วิรัตพร้อมสันเทียนะ หลายคนช่วยกันกันนะ อันนี้ก็คือหน้างานที่เราเห็นหน้างาน มีบางออนสุขประเสริฐอยู่ฝั่งในนั้นนะ อันนี้ก็คือลูกศิษย์ลูกหาที่ถวายแรงถวายงาน กันเต็มสัดเต็มส่วนเต็มกำลังความสามารถนะ เห็นแล้วงานที่ อันนี้พ่อหัดก็ปั่นอยู่ในพ่อหัดในวิรัตนะ กุลีกุจอกันเต็มกำลังความสามารถเลยพระอาจารย์มองผ่านเลนตรงนี้นะ นี่เรียกว่าปาดปูนช่วยกัน แล้วอย่างก็เดินดูโอ้โหวันนี้เทไป เกือบจะ200ลูกแล้วนะช่างวุฒิ ใกล้ๆจะ200ลูกแล้ว เทมาเยอะมากวันนี้นะ เมื่อวานเพียง95ลูกเท่านั้นวันนี้เกือบ200แล้ว อันนี้ก็คือลุยกันเต็มที่เลยแล้วก็ปั่นหน้าปูนคืนนี้เมื่อคืนนี้ก็ ตีหนึ่ง วันนี้ถึงกี่โมงกันล่ะนะ ดูบรรยากาศฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้ก็ สวยงาม ตามที่เราได้ทำเอาไว้นะ หนึ่งสมนึกสมจิตสุขก็พ่นสีขึ้นมาถึงนี่แล้วนะ ด้านล่างนนกมลชนกมิตรสูงเนิน ตานีเฮาประมงนะด้านล่างๆนู้น แล้วก็ยังมีเสือช้างไทยแต่งปูนอยู่ด้านล่าง มีช่างแดงนะ อยู่ด้านล่างนู้นนะ แล้วก็ครูบโตหลวงพ่อชุ่มบุญนะ อันนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์อยู่ด้านบนนี้ วันนี้ขอบคุณโรงทานได้โพสต์แล้วในเฟซของวัดป่าภูผาสูงนะ โรงทานให้อนุโมทนาบุญกัน เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันกับทุกๆท่านนะ มองไปสูงมากเลย ห้ามพลาดบริเวณนี้นะ ด้านล่างสะอาดแม่ประคองเชื่อจนทึก ทำความสะอาดตามที่พระอาจารย์สั่งเยี่ยมเลยนะแม่ประคองเนี่ย สั่งตรงไหนก็ สะอาดตรงนั้นแล้วยังมีสาวราจัญญาสิริด้านล่าง ด้านล่างก็ยังมีงานกันอยู่นะก็ยังมี โป๊สีกันอยู่นะมีวีระนาบุญแล้วก็ วิศวกรเอกรินนะ ก็สาธุอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเลย โดยเฉพาะวันนี้ลูกศิษย์ลูกหายังไม่ไปไหน ยังลุยงานกันอยู่บริเวณนี้ดูพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงกันอยู่บริเวณนี้นะ พระอาทิตย์ก็แค่ปลายเหล็กของเรานั่นแหละนะ พระอาทิตย์แค่ปลายเหล็กของเรานั่นแหละ เราเลื่อนไปไหนก็ได้พระอาทิตย์ก็เลื่อนตามเรานะ เราไม่ต้องตามพระอาทิตย์ก็ได้ <laughs> สาธุกับทุกท่านเลยลูกศิษย์ลูกหาช่วยงานกันมาก มีเรี่ยวมีแรงมากแล้วก็หลายๆคนก็ บางคนก็อยู่ในโหมดกักตัวนะไม่กล้ามาวัดนะ บางคนก็กักเนื้อกักตัวแล้วบางคนก็ตรวจแล้วตรวจเอง2 ขีดไปตรวจโรงพยาบาลไม่ขึ้นก็มีนะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะตรวจเองบางทีตรวจด้วย ATK เนี่ยอย่างเช่นพี่ต้อยหน้าวัดเนี่ยพี่สาวพระอาจารย์ก็ตรวจ2 ขีด ห้ามมาใกล้วัดเลย พอรับส่งรถโรงพยาบาลมารับไปไปตรวจก็หาไม่มีเหมือนกัน อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะเขาก็ไล่กลับมากักตัวอยู่ที่บ้าน <laughs> เพราะตรวจเองมันก็2 ขีด แต่พอไปตรวจที่โรงพยาบาลให้หมอตรวจอย่างดีก็ไม่ขึ้นนะ อันนี้ก็แสดงว่าตรวจเองไว้ดีกว่าป้องกันไว้ก่อนนะ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะ แต่ก็จะไว้วางใจมันนะ ยังไงก็เสียก็ต้องระมัดระวังมันนะ อันนี้ตามภาพเลยนะตามภาพเลย ถวายแรงถวายงานกัน ทั้งปูนกาวทั้งปูน ผสมเสร็จนะ แล้วก็คนทำ ทุกสองสามอย่างต้องประสานเป็นหนึ่งเดียวกันนะ อันนี้คือเรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้คือเสาเรือนยอด อันนั้นคือพระอาทิตย์นะกำลังจะตกดินละ พวกเราก็ยังทำงานกันอยู่แบบสู้เป็นสู้ตายนะ แข่งขันกันจริงๆนะ ไม่อาศัยคุณพ่อคุณแม่และลูกศิษย์เหล่านี้นะ อันนี้ก็ใกล้งวดเข้าไปละเนี่ยถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆใกล้จะเต็มบริเวณนี้แล้ว คิดว่าฝนจะไม่รั่วไม่ซึมแล้วที่จริง การรั่วซึมเรามีน้อยมากนะนิดหน่อย แต่เอาให้ชัวร์ไปเลยดีกว่าไม่ให้รั่วให้ซึมลงไปชั้นล่างมหาวิหารพุทธปรินิพพานได้ จึงต้องรวมกำลังกันมาก่อสร้างด้านบนนี้ให้สำเร็จ ช่างวุฒิเมื่อคืนนี้กลับดึกพรณรงค์ กลับดึกนะ อย่างไรเสีย วันนี้มีแรงก็มาต่อกัน หลายท่านก็ต้องช่วยกันในการปั่นหน้าปูนในคืนนี้พระอาจารย์ก็จะมาดูเรื่อยๆเพราะเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ถวายแรงถวายงาน ที่ช่วยงานช่วยการพระอาจารย์ให้สำเร็จ อนุโมทนากับโรงทานอยู่ฝั่งโน้นยังอยู่เลยนะโรงทานนั่นนะ ไม่ใช่จะถอยนะโรงทานนั่นนะยังอยู่เลยนะ ทุกคนยัง ช่วยกิจการงานบุญกันอยู่นะ ยังมีโรงทานของตระกูลพาไหมต้อยสมานเพียคันธาเป็นคนทำก็ยังยืนหยัดอยู่นะ วันนี้อาหารเยอะนะวันนี้อาหารเยอะอาหารการกินเยอะ แล้ววันนี้ก็โป้ยไก่ก็มาสมรพึงกิจดอนก็มานะ หลายๆคนที่อยู่ด้านล่างอาจจะได้ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอบคุณสาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคนที่ ร่วมแรงร่วมใจกัน เป็นพลังบุญพลังกุศลนะพระอาจารย์อยู่บน ด้านบนเรือนยอดนะก็จะมองเห็นข้างล่างนั้นไกลเชียว มองไปไกลเลยแหละนั่น โน่นปากช่องโน่นบางน้ำเขียวโน่นสีคิ้วโน่นปักธงชัย เห็นไกลมากเพราะว่าเราก็สูงพอควรทีเดียวนะ เราบริเวณนี้จะถูกจัดแต่งให้สำเร็จกันไวๆไม่อยากรอช้าไม่อยากรอนานนะ จะต้องสรรสร้างให้ไวๆแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ ทำงานกันอย่างหนักหน่วงก็สาธุกับทุกท่านวันนี้ 9 เมษายน พุทธศักราช 2565 ภาคบ่ายๆเย็นๆวันนี้เราอยู่กับแสงพระอาทิตย์ ที่กำลังจะตกนะแต่ว่าเรายังหมั่นเพียร ที่จะทำงานสู้กับเวลาเหล่านี้อยู่ขอบคุณทุกท่าน สาธุกับทุกคนร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะญาติโยมทั้งหลาย ที่เบอร์บัญชี 404-4256594 ธนาคารกรุงเทพชื่อพระธีรนาถธงชัย มาร่วมบุญสงกรานต์เทปูนกันปิดทองพระกันห่มผ้าพระธาตุจอมผากัน มาร่วมสร้างบารมีกันขอเจริญพร